ต้องบอกว่าต้องกราบขอบคุณพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ เพราะว่ามูลนิธินี้คือดีมากสำหรับผู้ป่วยชาวมะเร็งทุกคนนะคะ รู้สึกว่า มีกำลังใจในการที่เรารักษาและมีความหวังที่เราจะหาย ในในหลายๆสเต็ปของแต่ละคนที่เป็นระยะไม่เท่ากัน แต่ว่า รู้สึกว่ามีความหวังว่าเราหายแน่นอน รู้สึกดีใจค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระองค์ท่านมากๆเลยนะคะ ที่ มองเห็นความสำคัญของประชาชนตัวเล็กๆ ที่ตอบได้เลยว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเป็นกันเยอะมาก แต่พระองค์ท่านก็ไม่เคยที่จะทอดทิ้ง และก็ยังเห็น เห็นตรงนี้ว่าเออมีผู้ป่วยอยู่ตรงนี้นะ พระองค์ท่านให้การช่วยเหลือ แล้วก็ สนับสนุนในการรักษาทำให้พวกเราทุกทุกคนชาวมะเร็งมีกำลังใจในการที่จะรักษา แล้วก็มีความหวังที่จะหายค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเล่าพระเจ้าอยู่หัวที่คุณไม่เคยรู้ พระองค์ทรงห่วงใยและให้ความสำคัญกับการดูแลด้านสุขภาพของประชาชนมาโดยตลอด นับตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มูลนิธิกาญจนบารมี ที่พึ่งพิงของผู้ป่วยมะเร็งจึงได้ถือกำเนิดขึ้น และสานต่อพระราชปณิธาน โดยจัดทำโครงการหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ของมูลนิธิ ตระเวนเดินทางไปทั่วทุกจังหวัดในทุกภูมิภาคของประเทศไทย พร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด คือเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ หรือแมมโมแกรม เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมให้แก่สตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร ห่างไกลจากโรงพยาบาล และมีฐานะยากจน ให้ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็ง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ
เราจะต้องไปตามอำเภอต่างๆ ไม่ว่าจะไกลกันดาร <laughs> ยังไงก็ตามเราเราก็พร้อมที่จะไปอะค่ะ คือเราไม่ใช่แค่ว่าเราตรวจเต้านม เราอัลตราซาวด์เจอแล้วเราก็ตรวจเต้านมอย่างเดียวนะคะ คือทุกคนน่ะดูดูคนไข้โดยองค์รวมหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นต้อเนื้อเราก็บอกไป ไม่ว่าคุณจะเป็นผื่นผิวหนังเราก็บอกคุณไปว่าคุณจะต้องไปต่อยังไง
การมารับบริการของเราเป็นเสมือน one stop service นะครับ เพราะว่าหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยผลออกเลยนะครับจึงสามารถนำผลไปโรงพยาบาลต่อได้เลยครับขณะนี้เรามีหน่วยของเราเนี่ยทั้งประเทศมีสี่หน่วยสี่ภาคนะครับทุกวันการออกหน่วยจะทำพร้อมกันเพราะฉะนั้นเราสามารถคัดกรองมะเร็งเต้านมได้ทุกวันราชการวันละสี่อำเภอ
ตอนนั้นพอดีว่าตรวจลองคลำแล้วเหมือนมีก้อนเนื้อที่เต้านมพอดีอะค่ะ ก็เลยสนใจว่าเดี๋ยวจะลองเข้ามาที่รถตรวจ ของมูลนิธิอะค่ะ เข้ากระบวนการการ แมมโมแกรมต่างๆนะคะ แล้วพอตรวจเสร็จเนี่ยก็ได้ผลออกมาคุณหมอก็จะมีการแนะนำว่าเออเป็นระยะที่ดูแบบ น่าจะไม่ค่อยดีแล้ว ก็ให้ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล โดยเร็วที่สุดค่ะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าการที่จะมีรถเอ็กซเรย์หรือว่ารถที่เป็นแมมโมแกรมที่จะสามารถเข้าถึงประชาชนได้ในทุกๆพื้นที่นะคะทำให้คนที่ ไม่มีโอกาสหรือว่าอาจจะไม่ได้มีความพร้อมทางด้านการเงินสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการ แล้วก็ทำให้เขาสามารถคัดกรองความเสี่ยงในเบื้องต้น เพื่อที่เขาจะได้ไปรักษาตัวได้ได้ทันเวลาเหมือนที่คนอื่นๆทราบเร็ว แล้วก็สามารถรักษาแล้วก็หายเร็ว แล้วก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติได้ด้วยเร็วค่ะ
ก็ต้องขอบคุณโครงการนี้มากเลยนะคะทำให้เราอ่ะได้ รับการรักษาที่เร็วแล้วก็รู้ว่าเป็นมะเร็งเร็วขึ้นทำให้รักษาชีวิตของเราไว้ได้ ถ้าไม่ได้โครงการนี้ก็ ค่อนข้างจะแย่เหมือนกันค่ะ
พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับปัญหาโรคมะเร็งเป็นอย่างมาก เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมคนไข้ณศูนย์มะเร็งทั่วประเทศ แม้เป็นเพียงศูนย์เล็กๆก็ตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับทีมแพทย์ พยาบาล บุคลากรและคนไข้ ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ทรงติดตามการทำงานของศูนย์มะเร็งต่างๆอย่างต่อเนื่อง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เสด็จเยี่ยมผู้ป่วยที่ศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ปทุมธานี พระองค์ก็พบว่าที่นั่นมีผู้ป่วยพักอยู่เป็นจำนวนมาก และบางคนก็ต้องรอเวลาในการฉายแสงในการรักษาเป็นเวลานาน ต้องใช้เวลาประมาณเดินทางไปกลับวันละสองชั่วโมง โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นมะเร็งและก็ได้รับการรักษานี่ก็จะมีผลแทรกซ้อนจาก การให้เคมีบำบัดหรือการรักษาต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริว่า เราจะน่าจะจัดตั้ง ศูนย์บำบัดและรักษาโรคมะเร็งขึ้นที่สถานพักฟื้นผู้ป่วยโรคมะเร็งอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงรับเป็นองค์ประธานในการระดมทุน ในการจัดสร้างได้รับพระราชทานชื่อของโรงพยาบาลว่าโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์แต่ว่าภาครัฐเองก็มีงบประมาณจำนวนจำกัด พระองค์จึงได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์และตั้งเป็นมูลนิธิขึ้น ก็ได้รับพระราชทาน ชื่อมูลนิธิว่ามูลนิธิกาญจนบารมี
ความใส่ใจของเจ้าหน้าที่คือส่วนสำคัญของการรักษา เพราะนอกจากกระบวนการการรักษาที่ดีแล้ว กำลังใจและความรู้สึกที่ดี คือสิ่งที่ผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกคนต้องการ
พยาบงพยาบาลดีมาก คุณหมอคุณหมอดีมากเลยครับ อาหารการกินโอเคเลยครับ จบเลยสบายสบายมากมายนะครับ แค่นี้ก็รู้แล้ว ห้องน้ำก็มีสองทางจะไปทางไหนก็ได้สะดวกสบาย อาบน้ำอาบน้ำสบายหมด
มีความประทับใจตั้งแต่ถนนใหญ่เข้ามาเลยค่ะพี่ตั้งแต่รถกอล์ฟไปรับแล้วก็พนักงานที่ไปรับข้างนอกเนี่ยคือพูดจาดีมากแล้วก็มาตั้งแต่หน้าประตูที่เลยยื่นบัตรเลยก็คือด้วยความที่ว่าเราไม่เคยป่วยเป็นมะเร็งนะคะแล้ว อ่าพอเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งปุ๊บจิตเราตกแล้วอันดับแรกเลยเข้ามาแล้วทุกคนพูดดีหมดปุ๊บเรารู้สึกดีขึ้นเราเราไม่ต้องเครียดเราเราไม่กดดันแล้วเราถามอะไรปุ๊บตอบดีหมดแล้วไม่มี คำที่ทำให้เรารู้สึกแย่ มีแต่กำลังใจตลอดเลยรวมไปถึงที่มาพักข้างบนวอร์ดนี่ก็ทุกคนน่ารักดูแลเหมือนกับ ญาติเหมือนเหมือนเรานอนอยู่บ้านเลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งเรารู้สึกว่าเราแค่ ป่วยเป็นเป็นโรคปกติทั่วไปประมาณนั้นค่ะเราไม่ได้จิตตกอะไรขนาดนั้นค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณโครงการดีๆของในหลวง ที่มอบให้แก่ประชาชน แล้วทำให้ประชาชนเนี่ยผู้ด้อยโอกาสเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นและเท่าเทียมกันในทุกชนชั้นนะครับไม่ใช่ว่าคนรวยก็จะมีโอกาสในการรักษาที่เร็วขึ้นซึ่งคนจนก็จะไม่มีโอกาสในการรักษาแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนจะพยายามปรับเส้นฐานให้อยู่ใกล้เคียงกันแล้ว
ขอขอบพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ส่ง แนะนำโครงการนี้ให้เข้าตามชุมชน เพื่อจะให้เขารักษาหาย หรือบางคนที่เป็นน้อยก็อาจจะหายเลย หรือถ้าเป็นเยอะก็อาจจะได้ติดตามการรักษาต่อไปตลอด จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพื่อไปเสียตรวจที่แพงๆ
ขอขอบคุณในหลวงพระองค์ท่านมากนะคะ ที่ทรงพระกรุณาแล้วก็มีมูลนิธิดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ตอบได้เลยว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเป็นกันเยอะมากแต่พระองค์ท่านก็ไม่เคยที่จะทอดทิ้งและก็ยังเห็นทำให้พวกเราทุกทุกคนชาวมะเร็งมีกำลังใจในการที่จะรักษาแล้วก็มีความหวังที่จะหายค่ะ
ทุกเรื่องเล่าทุกภาพถ่ายแทนความหมายแห่งน้ำพระราชหฤทัยได้หมื่นล้านคำ มูลนิธิกาญจนบารมีช่วยมอบชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยมะเร็ง ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง พระราชกรณียกิจในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยอันเหลือล้นที่ไม่ได้มองข้ามความสำคัญด้านสุขภาพของประชาชน ช่วยสร้างความหวังและความปลอดภัยให้แก่ประชาชน ได้อุ่นใจและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานเครือสหพัฒน์